ไม่ต้องทุกข์เพราะความคิด ด้วยวิธีคิดที่เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุข โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก มโนปุพพังคมาธรรมา มโนเศรษฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ ชีวิตของเราทุกคน ล้วนมีทั้งสุขและทุกข์ ปะปนกันไป บางครั้ง เราก็เจอเรื่องที่ทำให้ใจหนักหนา เศร้าโศก หรือแม้แต่โกรธแค้น แต่รู้ไหมครับว่า ความทุกข์นั้นไม่ได้เกิดจากเรื่องราวรอบตัวเสมอไป แต่มันเกิดมาจากความคิดของเราเองนี่แหละ เพียงเรารู้จักควบคุมความคิดได้ เราก็จะเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุขได้ไม่ยาก ในคลิปนี้ ผมจะพาไปค้นหาวิธีคิดที่ช่วยให้ใจเราเบาขึ้น มีความมั่นคงและอยู่กับชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรในชีวิต ลองมาดูกันว่า เราจะบริหารความคิดของตัวเองให้เป็นสุขได้ยังไง มารับฟังด้วยกันครับบางคนมีชีวิตอยู่อย่างลำบาก เมื่อถึงเวลาต้องจากโลกนี้ไป ผู้ที่อยู่ข้างหลังก็เศร้าโศกสงสาร คิดรำพันไปว่า เขาเป็นผู้ที่น่าสงสารมาก เพราะมีชีวิตอยู่ลำบาก แล้วยังมาตายอะไรทำนองนี้ นับว่าเป็นการใช้ความคิดที่ผิดอย่างยิ่ง ให้โทษแก่จิตใจของผู้ที่คิดอย่างยิ่ง ที่จริง เมื่อผู้มีชีวิตทุกข์ยากต้องมาเสียชีวิตไป ควรที่ผู้อยู่หลังจะมีสติ คิดให้ถูกให้ชอบ ให้ไม่เป็นทุกข์เป็นโทษแก่จิตใจตนเอง คือควรจะคิดว่า เขาผู้นั้นมีชีวิตอยู่อย่างลำบาก เพราะอำนาจแห่งกรรมของเขาเอง ที่ต้องเป็นกรรมไม่ดีแน่ เพราะกรรมไม่ดีเท่านั้น ที่จะให้ผลไม่ดี กรรมดีจะให้ผลไม่ดีไม่มีเลย เมื่อเขามาละโลกนี้ไป เขาอาจจะไปเสวยผลของกรรมดี คือไปมีความสุขกว่าอยู่ในโลกนี้ ควรที่ผู้อยู่หลังจะยินดี เบาใจ ไม่ควรจะเศร้าเสียใจ ซึ่งเท่ากับยินดีจะเห็นเขามีความทุกข์ต่อไปในโลกนี้ อันความคิดนั้นแม้สามารถควบคุมไว้ได้ ให้เป็นเหตุแห่งความสุข ไม่ให้เป็นเหตุแห่งความทุกข์จึงจะเป็นการถูกต้อง คิดอย่างไรก็ตามให้จิตใจพ้นจากความทุกข์นับว่าถูกต้อง ในทางตรงกันข้าม คิดอย่างไรก็ตาม ที่ทำให้จิตใจเป็นทุกข์ นับว่าไม่ถูกต้องเลย ไม่ควรปล่อยให้ความคิดเช่นนั้นดำรงอยู่ได้เลย ต้องกำจัดเสียให้ได้โดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องกล่าวว่า แม้ต้องประสบกับการพลัดพรากจากเป็นไม่ใช่จากตาย ก็อย่าคิดว่าพลัดพรากจากตายเสียดีกว่า ให้ทุกข์น้อยกว่า แล้วก็พยายามทำการพลัดพรากจากเป็น ให้กลายเป็นพลัดพรากจากตายไปเสีย ดังที่มีปรากฏเป็นข่าวอยู่เสมอ การทำเช่นนั้นผิด ต้องไม่คิดทำเป็นอันขาด เมื่อต้องประสบการพลัดพรากจากตาย มีวิธีคิดเพื่อช่วยจิตใจให้คลายทุกข์ดังกล่าวแล้ว เมื่อต้องประสบการพลัดพรากจากเป็น ก็มีวิธีคิดเหมือนกัน แต่ต้องไม่ใช่คิดให้กลายเป็นการพลัดพรากจากตายไปเสียเป็นอันขาด การพลัดพรากจากเป็น กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ การต้องสูญเสียผู้เป็นที่รัก ที่ชอบใจไปทั้งๆที่ไม่ได้ล้มหายตายจาก เป็นการต้องจากไปทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกฝ่าย เช่น เกิดการเปลี่ยนใจในเรื่องความรักชอบของฝ่ายหนึ่ง แต่ในกรณีนี้ มักก่อให้เกิดความทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจ หรือความแค้นเคืองให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นอันมาก สำหรับผู้ไม่เห็นประโยชน์ของการบริหารจิต ก็ย่อมยินดี ปล่อยใจให้ตกอยู่ใต้อารมณ์ แห่งความทุกข์ ความเศร้าโศก หรือความโกรธแค้นดังกล่าว ทั้งยังใช้ความคิดไปในทางที่จะเพิ่มความรู้สึก หรืออารมณ์เหล่านั้นให้รุนแรงยิ่งขึ้น โดยรู้สึกว่าเป็นสิ่งสมควร ที่จริง น่าจะเป็นที่รู้สึกกันดีว่า ความทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจ และความโกรธนั้น ไม่ให้ส่วนที่ดีอย่างใดแก่จิตใจเลย ไม่เป็นสิ่งอันพึงปรารถนาเลย ไม่น่าจะสงวนรักษา หรือเพิ่มพูนความรู้สึกเช่นนั้นให้ยิ่งขึ้นเลย น่าแต่จะควรหาทางทำให้ลดน้อย จนถึงหมดสิ้นไปเท่านั้น และการจะทำให้สำเร็จผลดังกล่าวได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผู้อื่น แต่ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเองเป็นสำคัญ ถ้าเจ้าตัวใช้สติพิจารณา ให้เห็นว่าตนไม่ปรารถนาจะทนทุกข์ทรมาน เพราะความรู้สึกดังกล่าว ปรารถนาจะพ้นจากความรู้สึกนั้นจริงๆ ก็ย่อมจะสามารถช่วยตนเองได้ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจ ความจริงคือสัจธรรมมีอยู่เช่นนี้ ฉะนั้นจงพิจารณาให้เห็นความจริงประการแรกว่า เรานี้ต้องการจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าต้องการเป็นทุกข์ ก็ปล่อยใจให้อยู่ใต้อำนาจของความคิด ที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์เถิด แต่ถ้าต้องการเป็นสุข ก็ให้ระงับความคิดทั้งหลาย อันเป็นเหตุแห่งความทุกข์เสีย ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการต้องพลัดพรากจากกัน ทั้งด้วยความเป็นหรือความตาย แต่ความทุกข์นั้นเกิดจากความคิด เกิดจากใจ มีสติควบคุมความคิดให้ได้ อย่าให้ฟุ้งไป อย่าให้ติดอยู่ในเรื่องที่เป็นทุกข์ แล้วก็จะเป็นสุขได้ด้วยกันทุกคน จะเห็นนะครับว่าชีวิตของเราทุกคนนั้น ล้วนมีทั้งความสุขและความทุกข์สลับกันไป ในคลิปนี้ได้สอนวิธีควบคุมความคิดและจิตใจ โดยใช้หลักคิดง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อให้สามารถก้าวผ่านทุกเรื่องราวไปได้อย่างมั่นคงและมีความสุข ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวดีหรือร้าย เราก็สามารถเลือกที่จะเป็นสุขได้ด้วยตัวของเราเองอย่าลืมนะครับว่า ความสุขเริ่มต้นที่ใจของเรา ถ้าใจเราเข้มแข็ง ทุกอย่างก็จะดีตามมา ผมหวังว่าทุกคนจะนำหลักคำสอนนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ชีวิตของเราก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุข แล้วคุณจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยครับ